ไม่เหลือ
เสียงหัวเราะสองเราที่ร่วม
ร้องไห้
บทกลอนชื่อเค้กความรัก และดอกไม้ ย้อนกลับไปบนโซฟาที่เคยนั่ง บนความหวังครั้งใหม่ที่ร่วมสร้าง ฝันยิ่งใหญ่แม้มองไปไม่เห็นทาง โรงงานกว้างรกร้างห่างผู้คน ไม่มีใครให้แนะนำหรือปรึกษา ไม่มีความเมตตาหรือสับสน ไม่มีกินไม่ได้แกร่งเหมือนคำคน ไม่มีใช้แม้ทุกทนจับมือกัน ตั้งใจทำซ้ำแล้วก็ซ้ำเล่า ตั้งใจเอาผลงานและความฝัน ตั้งใจยื่นให้เขาเขาทิ้งมัน ตั้งใจไปก็เท่านั้นทำทำไม มองย้อนไปก็เข้าใจและเห็นภาพ คล้ายโดนสาปให้ทุกเรื่องมันไม่ง่าย เหมือนเป็นด่านพิสูจน์สองหัวใจ คุณกับฉันอยู่หรือไปได้รู้กัน แต่ถึงล้มแตกสลายในชีวิต คุณช่วยพลิกให้กลับมาในความฝัน ช่วงที่ยากตรากตรำมาด้วยกัน คุณทำให้วันเหล่านั้นยังสวยงาม แม้ว่าเขาไม่รับเรากี่ร้อยครั้ง เราก็ยังจับมือกันไร้คำถาม แม้ว่าเขาบอกให้เลิกพยายาม เรายังตามฝันต่อไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง คุณบอกให้ผ่านล่วงทุกครั้งได้ ถึงกังวลกดดันกันแทบตาย คุณยังอยู่ให้อภัยกันเรื่อยมา ถ้าเท้าปวดคุณคอยนวดดูแลแผล ถ้าเสียใจงอแงแค่เรียกหา โรงงานกว้างอบอุ่นเมื่อมองตา แม้โซฟาจะเล็กจิ๋วก็เพียงพอ คุณยอมกินนิดเดียวแค่พออิ่ม ให้ฉันยิ้มอิ่มใจไม่ต้องขอ เหมือนความสุขของฉันมันเพียงพอ ที่นำคุณไปต่อได้เหมือนกัน แม้เป็นตัวตลกของคนอื่น อยู่กับคุณฉันได้ยืนในภาพฝัน เป็นเจ้าหญิงในดินแดนมหัศจรรย์ ทองอำพันแลกแค่ไหนไม่มีทาง
อุ้ยบัญชีถึงมากแล้ว
ความสำเร็จยิ่งใหญ่ไม่เทียบเท่า
ไม่เหลือ
เสียงหัวเราะสองเราที่ร่วม
ร้องไห้ พี่บัวสู้
แต่อกยังมีเค้กและดอกไม้ ไม่เคยเปลี่ยนยังหาให้หลากหลายสี
ๆพวกเรารักน้องอูนนะ
เสมอมาเหมือนฉันเป็นความโชคดี หนึ่งเดียวที่คุณอยากมีเสมอไป
เออหนูไปจริงๆด้วย เออสู้จริงสู้กันนะ
จะรักษาฝันคุณไว้ให้คุณพัก
คือเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมาก
ตอบแทนเค้กความรักและดอกไม้ ถ้าใครถามมีวันนี้ได้เพราะใคร จะตอบไปมีวันนี้ได้เพราะคุณ